ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปแล้วครับ ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับก็พาพี่รับทรัพย์รับความสดชื่นกันอีกแล้วครับและสำหรับพี่ท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับอยากได้มากกว่าหน้าช่องอยากได้มากกว่าในโลกออนไลน์ครับติดตามแนวทางเพิ่มเติมก็ได้ในกลุ่มครอบครัวฟุตบอล VIP ครับกดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับจะมีทางเข้าครอบครัว VIP บอกอยู่ครับมาอยู่ในครอบครัวของเราครับจะได้แนวทางที่วางไว้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงครับจากกูรูจากอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและเซียนชั้นนำในกลุ่มครับบวกกับทรรศนะฟุตบอลและก็กระแสฟุตบอลต่างประเทศให้พี่ได้ติดตามกันเป็นพิเศษอย่างแน่นอนครับเปิดใจเข้าดูแล้วกันสำหรับท่านใดที่ไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีหลักการที่แม่นยำให้ได้ติดตามกันนะครับแล้ววันนี้ครับเหมือนเดิมครับเป็น 3 คู่ในศึกกระชับมิตรทีมชาติครับจะมีทีมไหนที่น่าลงทุนแบบใส่เน้นใส่หนักกันบ้างจะมีทีมไหนที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังครับฝากกดหัวใจฝากกดติดตามครับฝากเป็นกำลังใจผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ครับไปเริ่มที่ตัวแรกครับเป็นคู่ระหว่างของเดนมาร์กนะครับวันนี้จะเปิดบ้านพงด้านสวีเดนครับคู่นี้เรามาดูกันในเรื่องของ head to head กันก่อนเลยครับคบกันมาในช่วงหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเนาะผลงานณปัจจุบันครับของเจ้าบ้านอย่างเดนมาร์กเนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างดีครับเพราะตลอด 10 เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยครับและนัดล่าสุดอ้อเอาชนะทางฝั่งของบุกเกาะแฟโรมาที่ 2-0 ครับส่วนฝั่งของทีมเยือนเนี่ยอย่างสวีเดนนะฟอร์มก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับแต่ว่านะครับบอกเลยว่าสถิติในการเล่นเยือนของเขานะครับจาก 10 เกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับจากการเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของแอลเบเนียมา 1-0 แต่เกมนี้ครับผมมองว่าด้วยมาตรฐานครับด้วยในเรื่องของ head to head ครับและวันนี้ความได้เปรียบทางฝั่งของเดนมาร์กเนี่ยดูเหนือกว่าในหลายๆมุมเลยนะครับคุณภาพอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ในเรื่องของความได้เปรียบและในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันเดนมาร์กก็ยังฝากไว้ได้ครับดังนั้นครับวันนี้ครับผมแนะนำว่าควรเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเดนมาร์กเป็นตัวเน้นตัวการันตีตัวแรกครับตัวที่2ครับเป็นทางฝั่งของเบลเยียมครับวันนี้จะเปิดบ้านพงด้านมอนเตเนโกรครับในเรื่องของฟอร์มคู่นี้นะครับก็ค่อนข้างดูดีด้วยกันทั้งคู่เนาะในศึกอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของมอนเตเนโกรเนี่ยทำได้ดีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า 3 เกมที่เล่นในอุ่นเครื่องเนี่ยนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปถึง 3 เกมรวดครับแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าฟอร์มที่โดดเด่นอะไรมากเนาะนะครับถ้ามาเทียบกับทางของเบลเยียมนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอุดมไปด้วยคุณภาพที่สูงกว่านะครับถึงแม้ว่า 2 เกมในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเนี่ยจะไม่สามารถเก็บชัยมาได้เป็นการแบ่งแต้มมา 2 เกมรวดแต่เกมนี้พวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองครับและผลงานในรังเหย้าของเขาก็ถือว่ามีความน่ากลัวครับบอกเลยว่าคุณภาพและองค์ประกอบดูเหนือกว่าวันนี้ต้องการเรียกโมเมนตัมนะครับต้องการเช็คฟิตนักเตะด้วยเพื่อก่อนไปดูในศึกยูโร 2024 ครับผมมองว่าวันนี้ครับเบลเยียมเองครับน่าจะใช้นะครับขุนกำลังแกนหลักนะครับมาทุกตัวเพื่อเค้นฟอร์มเก่งครับเพื่อไปลุยในศึกยูโร 2024 ต่อเกมนี้ผมมองว่ามอนเตเนโกรไปรองค่อนข้างเยอะและวันนี้เจ้าบ้านเองมีโอกาสเรียกความมั่นใจกลับมาเต็มๆเลยเชียร์ทางฝั่งของเบลเยียมเป็นตัวเน้นตัวการันตีตัวที่2ครับและตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางฝั่งของนอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านห้องด้านโคไซโวครับบอกเลยว่าคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาเลยนะครับนี่จะเป็นการพบกันครั้งแรกครับ นอร์เวย์ผลงานในช่วงหลังเนี่ยถือว่าเบาบางไปบ้างนะครับเพราะว่า 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับแพ้ไป 2 และก็เสมอมา 2 เกมด้วยกันนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแบ่งแต้มกับสโลวาเกียไปที่1-1ครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอย่างโคโซโวเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังมาตรฐานเป็นรองอยู่ดีครับฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่าไว้ใจได้ยากนัดล่าสุดบุกไปพ่ายกับฮังการีมา 2-0 ครับภาพรวมของโคโซโวเนี่ยนอกจากเป็นรองแล้ววันนี้ต้องเสียเปรียบในการรับบทเป็นทีมเยือนอีกนะครับและกำแพงที่เปิดมาให้นอร์เวย์เป็นต่อ1ลูกปปาในวันนี้นะครับผมมองว่านะครับมีโอกาสที่จะข้ามกำแพงค่อนข้างเยอะเพราะด้วยวันนี้ครับพวกเขาเนี่ยนะครับใช้ขุมกำลังแกนหลักนะครับเรียกนักเตะตัวหลักนะครับมาแทบทุกตัวเลยนะครับยกเว้นตัวที่เจ็บเนาะมองว่าวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยเล่นในบ้านด้วยก็มีโอกาสที่เรียกความมั่นใจครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างโคโซโวเนี่ยมีสถิติในการเสียประตูที่ค่อนข้างเยอะงั้นในเกมนี้ผมมองว่าควรเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์ครับคุณภาพยังดูเหนือกว่าครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่พร้อมบางจุดแต่วันนี้เกมรุกอยู่ครบเชียร์เจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์เป็นตัวที่3ครับฝากด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้และสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากได้มากกว่าหน้าช่องอยากได้มากกว่าในโลกออนไลน์ติดตามแนวทางเพิ่มเติมมาได้ในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลวีพีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ